สวัสดีค่ะทุกคนคะเจอกับครูชมนะคะ คลิปนี้นะคะ Thai BTEC Sports พาทุกๆ คนมาตะลุยสนามฟุตบอลกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศด้านหลังได้ดีมากๆเลย เพราะว่าช่วงนี้นะคะที่อังกฤษเนี่ยก็กำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนนะคะ ก็เลยอยากจะพาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศของทีมฟุตบอลที่อยู่ในที่ต่างๆ แล้วก็ไม่ได้อยู่ใน Premier League กันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทีมฟุตบอลที่เราพามาก็เคยเป็นหนึ่งในทีมที่โลดแล่นอยู่ใน ลีกที่เป็นดิวิชั่น1นะคะ สมัยก่อนเนาะก็มีหลายๆคนเนี่ยรู้จักแล้วก็ถามหากันมานะคะ ว่าอยากจะให้พามาที่สโมสรนี้นะคะ ที่นี่ก็คือสนามที่มีชื่อว่า Stadium of Light นะคะ เป็นบ้านของทีม Sunderland นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมีอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้กันค่ะ
วันนี้นะคะพามาพบกับอีกทีมหนึ่งนะคะที่มีความน่าสนใจค่ะ เพราะว่าทีม Sunderland เนี่ยนะคะหรือว่าฉายาของเขาเนี่ยคือ The Black Cats นะคะหรือว่าแมวดำนั่นเอง อยู่ไม่ไกลจากเมืองนิวคาสเซิลที่ครูชมเพิ่งพามาชมสนามกันไปเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะคะ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษค่ะ ใกล้กับเมืองนิวคาสเซิลที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เอง ปัจจุบันนี้นะคะ Sunderland เล่นอยู่ใน EFL Championship นะคะหรือว่าลีก tier 2 ในอังกฤษค่ะ โดยที่เมื่อฤดูกาล 2022-2023 ที่เพิ่งผ่านมานะคะ พวกเขาทำผลงานได้อยู่ในอันดับ 6 บนตารางค่ะ ประวัติคร่าวๆของทีม Sunderland นะคะ ก่อตั้งเมื่อปี 1879 ค่ะ ภายใต้ชื่อว่า Sunderland and District Teachers Association นะคะ หรือว่าเป็นทีมของสมาคมครูนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Sunderland Association Football Club นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า Sunderland AFC ค่ะ เมื่อปี 1890 ผลงานเด่นของ Sunderland นะคะ พวกเขาเคยเป็นนะคะแชมป์ของ Division 1 นะคะ หรือที่เรียกว่าเป็น Premier League ในยุคก่อนนะคะ ถึง 6 ครั้งด้วยกันนะคะ ในปี 1892 1893 1895 1902 1913 แล้วก็ปี 1936 ค่ะ แถมยังเคยเป็นแชมป์ FA Cup มาแล้วถึง 2 ครั้งนะคะ ได้แก่ในปี 1937 แล้วก็อีกครั้งในปี 1973 ในยุคปี 1987 ถึง 1988 จะเป็นยุคที่ตกต่ำที่สุดของซันเดอร์แลนด์นะคะ เพราะว่าตกลงไปเล่นใน tier 3 ยุคที่พวกเขาสามารถก้าวขึ้นสู่ Premier League ได้นะคะ เป็นครั้งแรกก็คือในฤดูกาล 1995 ถึง 1997 ค่ะ เล่นอยู่ใน Premier League ถึง 2 ฤดูกาลติด แต่หลังจากนั้นก็ตกชั้นลงมาเล่นในแชมเปี้ยนชิพนะคะ ซึ่งก็จะเป็นช่วงเดียวกันกับที่สนาม Stadium of Light นะคะ เปิดใช้ในปี 1997 นั่นเอง ซึ่งสนาม Stadium of Light เนี่ยนะคะมีความพิเศษมากเลยเพราะว่าถือว่าเป็นสนามที่จุคนนะคะได้มากที่สุดในรอบ 70 ปีของสนามฟุตบอลนะคะที่อยู่ในอังกฤษสามารถจุคนได้ถึง 42,000 คนในยุคนั้นก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่มจำนวนคนให้สามารถจุได้อยู่ที่ 49,000 คนค่ะ จากนั้นนะคะในช่วงปี 1998 ถึง 1999 ค่ะ ซันเดอร์แลนด์ก็สามารถกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เล่นอยู่จนถึงฤดูกาลปี 2003 ค่ะหลังจากนั้นแล้วก็ตกชั้นนะคะจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็เลยยังเล่นอยู่ใน EFL Championship มาจนถึงปัจจุบัน สนาม Stadium of Light นะคะเปิดใช้เมื่อปี 1997 ค่ะด้วยงบประมาณการสร้างอยู่ที่ 24 ล้านปอนด์ถือว่าเป็นขนาดที่มีขนาดใหญ่มากในขณะนั้นนะคะปัจจุบันสามารถจุคนดูได้ 49,000 คน ที่มาของชื่อสนามแห่งนี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจมาจากสนามหลักของทีมเบนฟิก้านะคะที่มีชื่อว่า Estádio da Luz นะคะซึ่งตั้งอยู่ในเมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสค่ะสาเหตุที่ตั้งชื่อนี้นะคะเพราะว่าคำแปลแปลว่า Stadium of Light ค่ะ location ของสนาม Stadium of Light เนี่ยตั้งอยู่บนเขาสูงนะคะอยู่เหนือ เหมืองถ่านหินนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยชาวซันเดอร์แลนด์เขามักจะประกอบอาชีพเป็นคนงานในเหมืองค่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงเนี่ยก็จะให้แสงสว่างนะคะกับคนงานที่ทำงานในเหมืองนะคะซึ่งแสงสว่างเนี่ยก็เปรียบเสมือนสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะสร้างให้เกิดความ เข้มแข็งนะคะความมุ่งมั่นทะเยอทะยานนั่นเองค่ะ สนาม Stadium of Light แห่งนี้นะคะปัจจุบันเนี่ยมีความใหญ่นะคะอยู่ที่อันดับที่ 9 นะคะ สนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษค่ะซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยจัดนะคะทั้งการแข่งขันฟุตบอลนะคะรวมถึงจัดคอนเสิร์ตระดับโลกมาแล้วนะคะโดยมีศิลปินดังๆหลายๆคนที่เคยมาจัดคอนเสิร์ตที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็น Beyoncé Rihanna Coldplay หรือ Oasis เป็นต้นค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะที่ได้พาทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมสนาม Stadium of Light แห่งนี้นะคะในวันที่อากาศสบายๆท้องฟ้าโปร่งนะคะแล้วก็ไม่หนาวมากจนเกินไปค่ะซึ่งบริเวณที่ตั้งอยู่เหมือนที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าจะอยู่บริเวณหน้าผานะคะซึ่งจะทำให้เราสามารถมองเห็นนะคะเมืองโดยรอบได้ถ้าไปยืนอยู่ตรงด้านหลังของสนามตรงนี้นะคะซึ่งสนาม Stadium of Light นะคะ เขาได้ดีไซน์ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างที่อยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะนอกจากมีสนามฟุตบอลแล้วเนี่ยที่อยู่ติดกันนะคะก็มีอาคารสันทนาการนะคะมีสระว่ายน้ำด้านในสามารถที่จะมาใช้บริการได้แล้วก็มีโรงแรมด้วยค่ะส่วนตรงนี้นะคะที่เราเห็นอยู่ก็คือกำแพงที่เขาอุทิศให้กับแฟนบอลเหมือนกับที่เราเคยเห็นในสนามอื่นๆในอังกฤษนั่นเองค่ะ สนามแห่งนี้นะคะก็จะมีความร่วมสมัยนะคะในแง่ของสถาปัตยกรรมการก่อสร้างนะคะไม่ได้ถือว่าเป็นสนามที่ modern มากถ้าเทียบกับอย่างทีมสเปอร์นะคะที่เราไปชมมาหรือว่าสนามเอทิฮัด ในแมนซิตี้นะคะที่เราไปดูกันมา อันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในยุคประมาณกลางๆนะคะไม่ได้ดูใหม่จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูเก่ามากนะคะแต่ที่เห็นได้ชัดก็คือว่าเขาก็ยังคงความสวยงามของสถาปัตยกรรมที่เป็นอิฐแดงนะคะแบบอังกฤษแท้ๆเอาไว้ แม้ว่าซันเดอร์แลนด์เนี่ยนะคะก็จะตกชั้น Premier League มาหลายฤดูกาลแล้วนะคะแต่ว่าพวกเขาก็ยังคงมีความหวังที่อยากจะกลับคืนสู่นะคะลีก top flight ให้ได้อีกภายในไม่ช้าไม่นานนี้นะคะโดยที่นอกจากเป้าใหญ่ในการกลับสู่ Premier League แล้วเนี่ยพวกเขาก็มีแผนที่กำลังจะพัฒนาขยายสนามนะคะให้สามารถรองรับผู้คนได้มากขึ้นนะคะแล้วก็มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ตรงบริเวณโซนนี้นะคะจะอยู่ด้านหลังนะคะที่ติดอยู่กับฝั่งที่เป็นหน้าผานะคะหน้าผาเนี่ยลงไปก็จะเป็นเหมืองถ่านหินนั่นเองค่ะสวยงามมากเลยเพราะว่าเป็นโซนที่เขาทำเป็น reception นะคะเวลาที่นักเตะนะคะเขามาเนี่ยเขาก็จะมาเข้าสนามจากทางบริเวณนี้นะคะแล้วก็เป็นที่รับรองแขก VIP ด้วยค่ะเขาก็จะประดับตกแต่งให้เหมือนกับเป็น reception ในโรงแรมเลยนะคะสวยงามอลังการมากๆค่ะ ถ้าใครที่เป็นแฟนซันเดอร์แลนด์นะคะน่าจะเคยได้ยินเพลงเชียร์ที่มีชื่อว่า Howay the Lads นะคะคำว่า Howay เนี่ยหมายถึง come on นะคะหรือ hurry up ซึ่งแปลว่าอ้าวลุกขึ้นมาสู้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะส่วนคำว่า lads เนี่ยเป็นสแลงนะคะหมายถึง boys นั่นเองนะคะซึ่งก็จะเป็นคำสแลงท้องถิ่นของคนอังกฤษที่เอาไว้เรียกเด็กผู้ชายนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น Howay the lads ก็คือมันแบบสู้ๆนะพวกเราอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเป็นสำเนียงจอร์ดี้นะคะเป็นสำเนียงท้องถิ่นของคนนิวคาสเซิลแล้วก็ซันเดอร์แลนด์นั่นเองค่ะ ปิดท้ายคลิปสั้นๆวันนี้นะคะก็พาเข้าไปดูในร้านค้าของ Sunderland ค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอได้อย่างเป็นทางการนะก็เลยแอบถ่ายมาบางมุมนะคะก็จะเห็นว่าสินค้าของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ store ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะซึ่งหวังว่าในอนาคตเนี่ยถ้า Sunderland ได้กลับคืนสู่ Premier League นะคะ store แห่งนี้ก็คงคึกคักแล้วก็เต็มไปด้วยแฟนบอลที่มาจากทุกสารทิศเช่นเคยนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็พามาชมนะคะแล้วก็รู้จักกับทีม Sunderland คร่าวๆนะคะหวังว่าทุกท่านเนี่ยก็จะ ชื่นชอบกันนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะให้พาไปทีมไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะว่าอยากจะให้พาไปดูทีมไหนที่ติดเอาไว้หลายๆทีมเนาะก็อย่าลืมรอดูกันก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมก็จะพยายามนะคะไปตามเก็บตกทีมฟุตบอลในอังกฤษให้ได้มากที่สุดเอามาฝากผู้ชมในช่อง Thai BTEC Sports ให้ได้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ